โอเค ไปกันเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา แม่ง เฮียฉากไม่รีลอกกูน้ำตาซึมเลย
よし、やるか。
เฮ้ยดูอีกทีก็ซึ้ง ฉากแมรี่เนี่ย
メリー号に別れを告げ、
นี่ก็เล่าย้อนจังเลย
戦いの傷を癒すルフィたち。そこへフランキーが現れ、一味のために新しい船を作りたいと申し出る。
แฟรงกี้ก็เสนอตัวเป็นจ้างเรือลำใหม่ให้นะ
ルフィたちはフランキーの提案を喜んで受け入れ、
ลูฟี่ก็เลยรับข้อเสนอ
新たな船の完成と
พอเรือเสร็จสมบูรณ์ก็เฝ้ารออุซปที่ยังไม่กลับมา
未だ戻らないウソップを待つことになった。そこに突如、
ตอนนั้นเองแบบ
海軍本部中将げんこつのガープが現れる。ガープは長年にわたって海賊たちと戦い、伝説の海兵と称される強者である。
กามันก็มาพอดีเนาะ
起きんか、ルフィ。
いってえじいちゃん。じいちゃん。
愛ある拳は防ぐすべなし。ずいぶん暴れとるようじゃの、ルフィ。
ガープは孫であるルフィを強い海兵にするため幼い頃から鍛えていたが、赤髪のシャンクスの影響で
ก็คือ ปั้นหลานตัวเองมาให้เป็นกองทัพเรือแต่หลานตัวเองไปเป็นโจรสลัด
勝手に海賊になったことに激怒していた。
シャンクスは俺の命の恩人だ。悪く言うな。ああ、ごめんなさい。
じいちゃんに向かって言うなとは何事じゃ。そもそも赤髪がどれほどの海賊か、お前分かっとるのか。
シャンクスはグランドライン後半の海に君臨する
กาวอธิบายว่าแชงคือโจรสลัดผู้แข็งแกร่งหนึ่งในเสาหลักของสี่จักรพรรดิ
4 人の大海賊四皇の一角を担う強大な海賊であると語るガープ。
ที่ครอบครองทะเลครึ่งหลังของแกนไลน์นะ
その四皇を食い止める力として海軍本部王下七武海が存在し、3つの勢力が拮抗することで
ก็คือการที่มีศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือกับเจ็ดเทพโจรสลัดมีอยู่เพื่อแบบ
世界の平穏は保たれているという。さらにもう一人、
เอาไว้หยุดยั้งพวกนี้แหละ
ルフィの肉親に衝撃的な人物がいることが判明する。その人物とは
แล้วคือเปิดประวัติด้วยว่า
革命家モンキー・ディ・ドラゴン。
พ่อของลูฟี่คือมังกี้ดีดราก้อน
ルフィの実の父親だという。
เป็นบุคคลนักเขาเรียกอยู่กองคณะปฏิวัติเหรอ
ドラゴンは世界政府打倒を目指す革命軍の頂点に立つ男であり、
กองทัพปฏิวัติ เพื่อมี
知らぬ者はいない世界最悪の犯罪者である。
กลุ่มพวกนี้คือเอาไว้ล้มล้างรัฐบาลโลกเนาะ
あ、これやっぱ言っちゃまずかったかな。 <laughs> 今のなし。さて、お前はわしの孫なので、この島で捕らえるのはやめたと
ปู่ก็คือแค่มาเยี่ยมหลานเฉยๆนั่นแหละแกเขาไม่ได้มาจับหรอกเขาแค่มาเยี่ยมหลาน
軍には言い訳しておくので安心しろ。
その後、一人の海兵がルフィの前に姿を現す。
お久しぶりです。僕が誰だかわかりますか？
僕です。コービーです。覚えていませんか？
ผมเองครับโคบี้ไงจำได้ไหมครับ
チビで泣き虫だったあのコビー？
โคบี้ตัวเล็กขี้แยนั่นน่ะเหรอ
本当か。
จริงเหรอเนี่ย
海軍総長コビー。
จ่าสิบเอกโคบี้แห่งกองทัพเรือ
彼はイーストブルーでルフィとゾロに出会い、
เด็กหนุ่มที่ได้พบกับลูฟี่ กับโซโลที่อีสต์บลู
海兵になるという夢を後押しされた少年である。
และได้รับการ สนับสนุนความฝันที่อยากเป็นทหารเรือ
近くにお二人がいると聞いて、いても立ってもいられなくて。
ได้ยินว่าทั้งสองอยู่แถวนี้
今の僕があるのはお二人のおかげですから。
ผม นั่งไม่ติดเลย ที่มีวันนี้ ที่มีผมในวันนี้ได้ก็เพราะทั้งสองคนเลยครับ
しかしお前、成長期にも程があるぞ。驚いた。
นายเนี่ยถึงจะอยู่ในวัยกำลังโตก็เถอะแต่มันก็เกินไปนะตกใจหมดเลย
なんでグランドラインにいるんだ？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อยู่ที่แกนไลน์ได้ล่ะ
まだまだ将校には慣れてないけど、
ถึงจะยังไม่ได้เป็นทหารเรือชั้นสัญญาบัตร
今は
แต่ตอนนี้ก็ได้รับการฝึกฝนจากพลโทกราฟ
本部でガープ中将に鍛えてもらってるんです。
ที่กองบัญชาการศูนย์ใหญ่อยู่ครับ
ルフィさん、
คุณลูฟี่
このグランドラインの後半の海の呼び名を知ってますか？新世界。
รู้ชื่อทะเลครึ่งหลังของแกนไลน์หรือเปล่าครับ New World
次の時代を切り開く者たちの集う海。
โลกใหม่ ทะเลที่รวบรวมเหล่าผู้ที่ได้เปิดทางสู่ยุคใหม่คนที่ปกครองทะเลนั้นได้คือเจ้าแห่งโจรสลัดครับ
その海を制した者こそが海賊王です。僕、
ผมจะแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
もっともっと強くなりますから、
ไปพบกันอีกครั้งที่โลกใหม่ให้ได้นะครับ
必ずまた新世界で会いましょう。
新世界。
ชินเซไก
麦わらさん、手配書見ましたか？
คุณโมฟ้าเห็นประกาศจับหรือยัง
あんたとんでもねえ額ついてるぜ。
ค่าหัวนายสูงเป็นบ้าแถมคนอื่นที่เหลือก็ถูกเพิ่มค่าหัวด้วย
それに他のみんなも追加手配されちまってる。
うわー、上がった。ソゲキングにもついてるぞ。
なんで俺だけ絵なんだよ。
ทำไมถึงมีแค่ฉันที่เป็นภาพวาดล่ะ
これのどこが俺だ。
นี่มันฉันเป็น
笑われるんだ。
นี่มันเป็นฉันตรงไหน ต้องโดนสาวๆจากทั่วโลกหัวเราะเยาะเอาแน่ๆ
俺は世界中のレディーから。
俺だって海賊だぞ。
ฉันเองก็เป็นโจรสลัดนะ
ちゃんと男らしく戦ったんだ。
ต่อสู้อย่างห้าวหาญจริงจังขอค้านหน่อยเถอะ50เบลีเนี่ยนะ
物申すぞ、50ベリー。
まあいろいろと言いてえことはあるだろうが、
เอาเถอะคงมีเรื่องอยากจะพูดเยอะแยะสินะแต่ที่อยากให้ดูนะคือทางนี้
見てほしいのはこっちなんだ。兄貴が賞金首になっちまった。
ลูกพี่โดนตั้งค่าหัวแล้วถ้าอยู่ที่วอเตอร์เซเว่นต่อไปชีวิตของลูกพี่จะตกอยู่ในอันตราย
このウォーターセブンにいちゃ兄貴の命が危ねえんだ。きっと兄貴は
ลูกพี่คงจะเป็นห่วงเราจน
俺たちが心配で島を出ようとしねえからよ。
ไม่คิดออกจากเกาะแน่
兄貴を海へ連れ出してくれ。
ช่วยพาลูกพี่ออกไปทะเลทีเดิมทีคนคนนั้นก็เป็นลูกเจ้าของโจรสลัดอยู่แล้ว
あの人もともと海賊の子なんだよ。
夢の船が完成したぞ。
เลยเห็นความฝันเสร็จสำเร็จแล้ว
フランキーの兄貴がみんなを呼んでこいって。
ลูกพี่แฟรงกี้บอกให้เรียกทุกคนมา
あと
แต่
出航したはずの海軍が戻ってきてるんだ。
แล้วก็กองทัพเรือที่น่าจะออกท่าไปย้อนกลับมาแล้ว
急いだ方がいいかもしれねえ。
รีบหน่อยน่าจะดีกว่า
じいちゃんが？
ปูนั่นเหรอ ไปลุยเลยดีกว่า
おいルフこちらじいちゃん。
ลูฟี่นี่ปู่เองขอโทษทีพวกเจ้าต้องกลายเป็นสาหร่ายทะเลแล้วล่ะ โดนฝั่งนู้น
おいじいちゃん、なんだよ。
เดี๋ยวสิปู่อะไรกัน
捕まえねえ
ไหนบอกจะไม่จับพวกเราที่นี่ไง
うるさい。
โนหูข้าก็มีเหตุผลของข้าเหมือนกันเอาล่ะโคบี้ไปถ่วงเวลาให้หน่อย
コビ、ちと時間を稼いでこい。
ここは僕に任せてください。
น่าจะโดนทางนู้นสั่งมามั้งทางเซงโงคุ <laughs> จับ
まあ、来たか。フランキーは外してるが、
มาแล้วเหรอแฟรงกี้ไม่อยู่แต่เรือเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฉันพาไปดู
船はできてる。俺が代わりに見せよう。
แทนแล้วกันใหญ่โคตรเท่มาก
でけえ、かっこいい。
いつか海賊王になるなら、
ถ้าจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแล้วก็จงขึ้น
この百獣の王の船に乗れ。
เรือราชาแห่งสัตว์นี่ซะ
フランキーからの伝言だ。
แฟรงกี้ฝากบอกมางั้นน่ะ
爽やかに別れた手前、
ถึงผมจะอายที่ต้องทำแบบนี้
恥ずかしいですが、相手になってもらいます。
หลังลากันอย่างซาบซึ้งก็เถอะ
望むところだ、ロビー。
ทำเลยโคบี้ มึงวาไปไหนของมึงวะน่ะโคบี้มึงไปไว้โคตรไกลเลย
フランキーはどこ行ったんだ。
แฟรงกี้ไปไหน
あいつに決めたんだ。
ฉันเลือกไว้แล้วว่าจะให้หมอนั้นเป็นช่างต่อเรือ
本気であいつを連れて行く気があるなら、
ถ้าอยากจะพาหมอนั้นไปจริง
力ずくで連れて行け。
ใช้กำลังพาไปเลยมันเป็นวิธีเดียวเท่านั้น
それが唯一の手段。
俺たちが
พวกฉันจะลากลูกพี่มาให้เอง ช่วยพวกฉันหน่อยนะคุณหมวกฟาง
あなたとここで再会できてよかった。必ずまた
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้เจอคุณที่นี่
新世界で会いましょう。
ไว้เจอกันใหม่ที่โลกใหม่นะครับ
よし、準備もできたし
ดีละข้าเตรียมตัวเสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลย
始めるか。
มาแล้ว
素手で大砲を撃った。
ยิงกระสุนปืนใหญ่ด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ
年は取りたくないもんじゃ。
ไม่อยากแก่ตายเลยให้ตายสิ
最近パワーが落ちていかんわい。
พักนี้พลังตกไปเยอะ
じいちゃんをどうにかしねえと
ถ้าปล่อยปู่ไว้อย่างนั้นก็อยู่ปืนใหญ่ไม่ได้หรอก
攻撃が止まらねえぞ。
เจ้าขโมยกางเกงในปรากฏตัว ได้กางเกงในมาแล้ว
いや、セカンド。
แฟรงกี้ที่กางเกงในหายปรากฏตัวในสนามรบ
パンツ返せこら。
เอากางเกงในตัวเก่งของฉันคืนมานะโฟย
兄貴は俺を追ってくる。
ลูกพี่ตามพวกเรามาแล้ว
うまく誘導してくれ。
พาไปหาเรือของพวกหมวกฟางที ไม่ว่างเว้ย
始めようか、小僧ども。
อัดก๊าซให้กระเด็นเพื่อหยุดการระดมยิง
じいちゃん、砲弾投げるのやめろ。
ปูหยุดคว้างลูกระเบิดมาเถอะ
じいちゃんに向かってやめろとは何事じゃ。
มาสั่งปูได้ยังไง เปียก้าขาแข็งขึ้นมาแล้วสินะ
生意気言うようになりよって。
貴様、
แกเป็นลูกน้องของไซบอกแฟรงกี้สินะแฟรงกี้อยู่ที่ไหน
サイボーグフランキーの手下だ。フランキーはどこにいる？
แย่แล้วพวกกองทัพเรือยังมีลูกพี่ไล่ตามด้วยอีกคนแย่แล้ว
やるようになったの。
いや、サードゴムゴムのギガントトーレアックス。
โอ้ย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 เดี๋ยวลูกน้องแฟรงกี้มันตาย
てめえ、
แกเต็มใจไว้แล้ว
覚悟はできてんだろうな。
ดีหรือยัง ลูกพี่ยกโทษด้วยเถอะครับ
どけ、
หลบไปฉันกำลังรีบ
俺は今忙しいんだ。
ウソップ戻ってこねえのか。
อุโซยังไม่กลับมาเหรอ
ルフィ、
ลูฟี่รู้แล้วใช่ไหม
分かってんだろうな。
จนกว่าหมอนั่นจะก้มหัวขอร้องอย่าไปยอม
あいつが頭下げてくるまで認めちゃならねえ。
รับให้หมอนั่นกลับมา
今回ばかりはこいつの言うことが正しい。
ครั้งนี้แหละที่หมอนี่พูดถูก เราเงียบจนกว่าจะได้ยินคำขอโทษจากอย่างสุดซึ้ง
深い謝罪を聞けるまでは黙って待とう。
待ちやがれ。この程度で俺が諦めると思うなよ。
รอก่อนนะเว้ยอย่าคิดว่าแค่นี้จะ
いたぞ、
โอเค
フランキーの手下だ。今度こそ逃がすな。
フレッシュファイヤー。スーパーフレッシュファイヤー。
ยังไม่น็อกเหรอเออน็อกแล้วโอเค ลูกน้องไปถึงแล้วใช่ไหมเออถึงแล้ว รอให้แฟรงกี้มานี่
来なよ。
ムゲラさん、これを。
คุณมาฟังลำนี้ไปที่เหลือฝากด้วยครับ
あとは頼みました。
行くぞ。
麦わら
หมวกฟางเอาเกงในคืนมา
パンツ返しやがれ。
じゃ、仲間になれよ。
งั้นก็มาเป็นพวกพ้องของฉัน
スーパー
手荒でよければ手を貸しましょうか。
ถ้าไม่รังเกียจวิธีรุนแรงให้ฉันช่วยไหม
さっさとかかってこい。
守ってくれて助かった。
ขอบคุณที่ช่วยป้องกันให้คราวนี้พวกเราจะเป็น
今度は俺たちが麦わらさんを助けるぜ。
คุณช่วยคุณหมวกฟางเอง
船、ありがとう。
ขอบคุณมากเรื่องเรือเป็นเรือที่สุดยอดจริงๆ
最高の船だ。大切にする。
พวกเราจะใช้มันเป็นอย่างดี
ああ、
เออ
おめえらの旅の無事を祈ってる。
ขอให้พวกแกเดินทางปลอดภัยล่ะ
フランキー、このパンツ返してほしけりゃ俺たちの仲間になれ。
バカ言え、パンツ取ったぐらいで。そもそも俺は船大工をやめた身だ。だからそいつは俺の作る生涯最後の船になる。念願だったんだ。それこそが夢の船だ。
待て、フランキー。こいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出港して
ยามที่เ
いくつもの海を越えて、
รือได้ผ่านทะเลอย่างนับไม่ถ้วน
幾度もの戦いや困難を乗り切り、
ผ่านการต่อสู้และความ
海の果てへ到達した時、
ลำบาก จนนับไม่ไหว
その運命の日を見届けた時に初めて
ยามที่ได้เฝ้ามองวันแห่งโชคชะตาเป็นครั้งแรก
夢の船になるんじゃなかったのか。
มันจึงจะเป็นเรือในฝันไม่ใช่หรือไง
やりてえことが変わったんだ。
เรื่องที่ฉันอยากทำมันเปลี่ยนไปแล้ว
やりてえこと？
เรื่องที่อยากทำผิดแล้ว
それは違う。
ที่นายทำอยู่ตอนนี้ที่เกาะแห่งนี้น่ะทุกอย่างมันคือการชดใช้ต่างหาก
お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に
พอสักทีเถอะ
自分を許してやれよ、
ยกโทษให้ตัวเองสักทีแฟรงกี้
フランキー。
なんだ？
อะไรแล้วนั่น
旅の荷物です、兄貴。
สัมภาระสำหรับการเดินทางครับลูกพี่
ねえ、頭振り絞って一生懸命考えたんです。
พวกเราพยายามเค้นสมองกลวงๆออกมาเท่าที่ทำได้แล้วครับ
子分どもに敷かれたレールを
หัวหน้าอย่างฉันจะไปเดินตามเส้นทางที่ลูกน้องอย่างพวกแกสร้างไว้ได้ที่ไหนเล่า
棟梁の俺が歩けるか。
申し訳ねえ。
ต้องขอโทษด้วยครับแต่ว่าลูกพี่
でも少しくらい考えたらダメですか。
พวกผมขอคิดสักหน่อยไม่ได้เหรอครับเรื่องที่ ผู้มีพระคุณเป็นอย่างสูง
俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた大恩人の
ที่เก็บพวกเล่ร่อนอย่างพวกเรามาเลี้ยง
あんたの幸せも考えたらダメですか。
พวกผมคิดถึงความสุขของคุณไม่ได้เลยเหรอครับ
返せ。
เอาคืนไป
さあ乗れよフランキー、
เอาละขึ้นมาสิแฟรงกี้
俺の船に。
ขึ้นมาบนเรือของฉัน
生意気言うんじゃねえよ。ハリボテ修理しかできねえ素人どもめ。これだけ立派な船に
ทั้งที่มันเป็นเรือชั้นยอดเยี่ยมขนาดนี้แต่ไม่มีช่างต่อเรือสักคนเลยมันน่าเวทนาจริงๆ
大工の一人も乗ってねえとは船が不憫だ。仕方ねえ、
ช่วยไม่ได้นะ
世話してやるよ。
งั้นฉันจะเป็นคนดูแลมันเอง ช่างจะประจำเรือของพวกนาย
おめえらの船の船大工、このフランキーが請け負った。
แฟรงกี้คนนี้จะรับหน้าที่เอง
やった
ちょっと行ってくらー。
แล้วจะกลับมานะ ยังไม่จบอีกเหรอ
海軍が迫ってる。
กองทัพเรือไล่ตามมาแล้วฉันเตรียมออกเรือเลยนะ
出航の準備しとくぜ。
ああ、あとは。
ได้ที่เหลือก็ กูต้องช่วยลู
よし、帰るぞ、
ไปช่วยอุซปก่อน ดีละกลับดีกว่าไปหาเพื่อนพ้อง
仲間のもとへ。あとはどう自然に一味に戻る。
เหลือแค่กลับเข้ากลุ่มยังไงให้เป็นธรรมชาติเนี่ยแหละ
お前ら
พวกนายขึ้นไปที่เรือลำใหม่เร็วแต่ระหว่าง
新しい船に乗り込め。ただし
ที่ไปให้จัดการพวกกองทัพเรือให้หมดเลยนะ
途中の海軍はみんなぶっ飛ばすぞ。
了解、キャプテン。
รับทราบแคปเทน โอเค เราต้องวิ่งไปหาอุซปเลยแหละ
何もせず見逃すってわけにはいかねえ。
คงปล่อยให้หนีเฉยๆไม่ได้ฮะ อาโคฮิ เฮ้ ไปจับการมันก่อนแล้วกัน
まあ足止めでもしとこう。
งั้นถ่วงเวลาไว้หน่อยแล้วกัน
あの氷壊しといたらウソップが青生地から逃げられるかな。
น้ำแข็งนั่นถ้าพังมันทิ้ง
ギガントトールアックス。
จริงๆเราควรไปทำน้ำแข็งอันนั้นก่อน แต่ช่างมัน แต่ถ้าเราอัด
俺の相手してる暇があんのか。
こんなところに氷の壁が。他の道を探すしかねえか。
我らも参戦する。
โอ้โหท่ามึงแบบปวดกูมากเลย
おっと、ちょっとそこ。
おめえら、この船の名前だが。
ライオネル親分。
悪く思うなよ。
暗黒。
日種ひまわり。
正気かおめえら。
なかなかやるじゃねえの。これ以上の邪魔は野暮ってもんだ。
長え付き合いだもんな。
พวกเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วนี่ ฉันไม่มีทางพูดอะไรแบบนั้นออกมาจริงๆสักหน่อย
冗談やめろよな。
เลิกล้อเล่นกันสักที
まさかあの時のあのジョーク
ไปทางไหนอะโซฟมึงวิ่งไปไหนแล้วอะ
お前ら
พวกนายพอสักทีเถอะ
加減にしろよ。
我らの出番だ。
ได้เวลาพวกเราออกลงแล้ว
チョッパー、いい天気だし
ชอปเปอร์อากาศกำลังดีเลยมาตกปลากันเถอะ
釣りしようぜ。ってそんな場合じゃねえか。
อ๋อไม่ใช่เวลานี้นี่นะ
ウソップ。
おい、お前まで。
พวกนายก็ด้วยเหรอ
なんだよ、本当に俺と別れようってのか。
อะไรกัน ตั้งใจจะจากฉัน ไปจากฉันจริงๆเหรอ
蹴散らしてく。
なんだてめえ。
ถ้าฉันกลับไปฉันจะเป็นรองกัปตันให้ได้ จะเป็นกัปตันรองกัปตันให้ก็ได้นะ เอ้ยพูดอะไรสักอย่างสิ
悪は蹴散らすのみ。
ความชั่วต้องแตกพ่ายทำไมเขาไปทางนั้นวะนะไอ้เหี้ย ไม่เคยได้เดินทางง่ายๆเลยสินะ หาองศาดีๆแล้วก็จัดไป แทบมิดหลอด
海軍の意地を見せてやる。
ให้มันได้เห็นแสนยานุภาพของกองทัพเรือ
来たぞウソップが。
มาแล้วอุซปมาแล้ว เอ๊ะถึงพวกเราจะมีปัญหาหลายๆอย่างเรื่องช่วยยกโทษให้หน่อยได้หรือ ช่วยยกโทษให้หน่อยได้เปล่า ออกเรือกันเถอะ
大砲が効かんなら
ถ้าปืนใหญ่ใช้ไม่ได้ผล
直接ぶっ飛ばしてやるわい。
งั้นก็จะอัดไปให้ถึงที่เลยแล้วกัน
あのじいさんをどうにかしないと出航は無理だぞ。
ถ้าไม่ทำอะไรกับคุณปู่คนนั้นก็คงออกเรือไม่ได้หรอก
じいちゃん、逃がしてくれるんじゃねえのか。
ปู่ ไม่ได้จะปล่อยให้พวกเราหนีไปหรอกเหรอ
お前が海兵になっておれば
ถ้าเจ้าเป็นทหารเรือเรื่องน่ารำคาญอย่างนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรอกเจ้าบ้า
こんな面倒なことにはならなかったんじゃ。バカ者。
ゴムゴムの
やりおるわ。
ジェット
始めようか、小僧ども。
ガトリング。
เกียร์3เฮ้ยไม่ตาย เอ้ยเป็นไงอ่ะ เจอร่างแคะตบ
ルフィ
ลูฟี่ขึ้นเรือเร็ว
船に乗れ。
รู้อยู่แล้วนี่
分かってんだろ。
あ
เออ
あ、あいつはまだ何のけじめもつけてねえ。
เจ้านั้นยังไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างเลย
わしらも船で追いかけるぞ。
พวกเราก็ตามมันไปด้วยตามด้วยเรือไปเลย
フランキーを仲間に加え、海軍の追撃をかいくぐり、新しい船に乗り込んだ麦わらの一味。だがそこにウソップの姿はなかった。やがて船は出港し、ウォーターセブンの街は小さくなっていく。その時、船を追って一人の男が現れた。
ごめん、意地張ってごめん。俺が悪かった。今さらみっともないんだけど、俺一味をやめるって言ったけど、あれ取り消すわけにはいかねえから。ダメかな、頼むからよ。お前らと一緒にいさせてくれ。もう一度俺を仲間に入れてくれ。
バカ野郎、早く捕まれ。
サニー号から伸びたルフィの腕がウソップをつかみ、船に引っ張り上げる。ようやく全員が揃い、一味は歓喜に沸き立つのだった。
サウザンドサニー号。
เทาซันซันนี่
過酷なる千の海を太陽のように陽気に越えていく船。アイスバーグが提案した船の名前を気に入った一味は、本格的に船を出す。
さあ行くぞ。脅威の緊急加速装置
ฮูโดเบิร์ส
クードバースト。
クードバーストによって一気にガープたちの砲撃から抜けた麦わらの一味は、サニー号と共に新たな航海に突き進む。
メリー号にできてこの船にできねえことは何一つない。だがあの船の勇敢な魂はこのサウザンドサニー号が継いでいく。今日からこいつがおめえらの船だ。
โอเคแรงเอส โอเค ก็จบกันไปสำหรับ ช่วงของ ADS Lobby นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ